ก็เรียกว่าทำผือแต่ว่าญายบวชเรานี่พร้อม
ครับ
หรือว่าพ้นบุญลดน้อยลงนะทั้งว่าพูดตามหลักการศาสนาก็คือว่า ของที่มักรุ
ครับ
ถึงอยากจะบอกพูดตรงนี้แหละก่อนแต่ว่า อีตามปัญหาต่อไปก็คุยเรื่องมักรุฮ์ก่อนเพราะว่าผมหลายๆคำถามที่เขาหาคำถามที่อยู่ในนี้ก็ยาวพอสมควรนะ
ครับ
ก็อยากบอกอธิบายเรื่องนี้ก่อนครับผม
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิ วะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะดุ นะอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องที่รับชมรับฟังทางบ้านทุกท่านนะจากเพจข่าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยา นะเพจข่าวให้ผ่านไม่ใช่นะข่าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยา แต่นั้นก็ดีเนาะพี่น้องเราก็อาจจะเรียกสลับกันบ้างนะบางก็ว่าข่าวให้พ้นนะบางก็ว่าข่าวพ้นหลุมพรางเนาะจริงๆก็คือไม่ใช่ข่าวให้ผ่าน
เก้า ลุมพางดุนยา
ก้าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาพี่น้องครับ ตอนนี้ พี่น้องรับชมพร้อมกับเราบางใจ ประมาณสักกี่คนเลย
มาประมาณ50กว่าคนเลยตอนนี้ครับผม
เอา50กว่าคนอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องครับ
50 กว่าคนเลย
นะเราก็มาเริ่มกันในสิ่งที่ว่าที่บางชายได้ถามว่าประเด็นเกี่ยวกับ รายการมักรุห์
มักโร
นะสิ่งที่ควรจะหลีกเลี่ยง
เรียกว่าบันต้นพ้นบุญเรานะ
บันทอนผลบุญของเรา ในการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน หรือแถลงตามรากศัพท์ของนักเรียนนี้นะถ้าภาษานักเรียนกีตาบก็เรียกว่า บรรดาสิ่งที่มักรุห์เราไปกระทำขณะที่เราทำการถือศีลอดทำการถือบวช ก็คือมักรุห์นี่บางใช่ก็คือมักรุห์นี่พี่น้องครับก็คือ สิ่งที่ชาโรรุ่นนารุ่งให้เรานี้ หลีกเลี่ยงงดเว้นละทิ้งอะไรนั่นมักรุห์ นะไม่ใช่ว่าทำได้ไม่หรือไม่ใช่นะ คือชาโรพยายามผลักดันที่จะให้เรานี้งดเว้น หรือองค์ประกอบของคำว่าสมัยก่อนไม่ใช่เขาเรียกว่าบวชพรหม
บทพร้อมมาจ่ายคำนี้ก็จ่ายเยอะบทพร้อม
บวชพรหม <laughs> นะบวชพรหมที่ว่านี้พี่น้องครับก็คือนะผลบุญนะที่จะได้รับ มันก็ไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วย ถ้าเป็นข้าวเปลือกนี่บางอย่าง ถ้าไปสีนั้น มันเกลบไปมั่งนะเป็นเม็ดลีบไปเสียมั่งเนี่ยที่จะได้เมล็ดข้าวสารที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนี่มันน้อยพี่น้องครับ นะเพราะฉะนั้นที่เราอธิบาย เกี่ยวกับเรื่องประเด็นมักรุห์ในการถือศีลอดนี่บางอย่างถ้าพี่น้องเราทางบ้านรับชมรับฟังอยู่ตอนนี้นะพี่น้องสามารถที่จะกดคำถามมาพลางเนาะ
ใช่
นะฝากคำถามมาได้พลาง นะอินชาอัลลอฮ์นะผมก็อธิบายเรื่องประเด็น นะสิ่งที่มักรุห์เราไปกระทำขณะถือบวช ไอ้นี้มีมากมายซึ่งผมจะหยิบยกมา10ประเด็น10ข้อด้วยกัน ดึงมังชาที่มักรุห์นี่ นะช่วงถือศีลอดนี่ นะมักรุห์ก็คือการที่เราไปด่าทอผู้อื่น เขาเรียกอัชชัตมูหรือว่ามูชาตามะ มูชาตามะตนหรืออัชชัตมูนี่ ไอ้นี่มักรุห์ ด่าทอผู้อื่นในขณะเราถือบวชในเดือนรอมฎอน นะเราด่าโลกเราด่าเพื่อนเราด่าโลกาเราด่าเมคาเราด่าว่านะมันสิ่งมังโนเดินบวชทั้งหมด นะบางคนว่านี่41องศาแล้วตอดเคยก็ยังสุกอยู่นะ เสียงก็ว่าก็ลงข้าน้ำมันไม่ต้องใช้ถึงว่าโนผ้ากระทะไปตั้งในลานแม้ว่าตอดเคยก็สุก ในร้อนขมังเราถือบวชขมังเนาะเพราะฉะนั้นประการที่หนึ่งพี่น้องครับการด่าทอผู้อื่น ถือว่ามักรุห์
บ่น บ่นว่าโรดยังเสียโรดโรดโรดมาก
ไอ้นั่นก็ถือว่าควรจะหลีกเลี่ยงเหมือนกันนะก็มักรุห์เหมือนกัน การด่าทอผู้อื่นมักรุห์นี่ที่มักรุห์ตรงนี้นั้นมิลไฮซุสซามี โดยพิจารณามองทางด้านถึงตัวการบวชนั้น เนื่องจากเราถือบวชนั้นถ้าเราไปด่าทอผู้อื่นมักรุห์ แต่ถ้าหากว่าคิดกับ อื่นจากการถือบวชล่ะบางใจ คือถ้าไปไม่มองว่า ไม่มองเกี่ยวกับตัวบวชนะโดยปกติปานนี้แหละนะเราไม่ได้ถือบวชถ้าเราไปด่าคนนี่
ปกติอ่ะ
อุลามะมีความ เห็นอย่างไร ฮุกกมว่าหรือมัง ถ้าไม่ใช่ช่วงเดือนบวชนะในยามปกตินี่ เราไปด่าคนนี่ฮุกกมมันอยู่หรือ นะ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับตรงนี้คำว่าการด่าทอผู้อื่นนี่ต้องแยกแยะปานีก่อนบางใช่
อืม
ที่ฮุกกมว่ามักรุห์นี่คือมองในทางด้านสภาพที่เราถือบวชนั้นแต่จริงๆเลยฮุกกมการด่าทอนี่ก็คือฮาราม
อืม
ด่าคนอื่นนี่ นะคำว่าด่าคนอื่นคำว่าด่านี่อัชชัตมูหรือมุชาตามะพี่น้องก็คือ อะไรบางอย่างพูดในสิ่งที่เพื่อนไม่ชอบเพื่อนเกลียดและเพื่อนได้รับความเจ็บช้ำน้ำใจต่อหน้าของเพื่อนต่อหน้าผู้อื่น เนี่ยเขาเรียกว่าด่า นะ คือแรงในสิ่งที่เพื่อนเขาเจ็บช้ำน้ำใจไม่ชอบ เนี่ยพูดต่อหน้า นั่นเลยเขาเรียกว่าด่าทอ นะ ซึ่งอุลามะมีความเห็นขัดแย้งแตกต่างกัน3กลุ่มพี่น้อง ผมแยกปณีง่ายๆก่อน เดือนบวชกับไม่ใช่เดือนบวช นะ <coughs> พี่น้องครับเอาสมมติว่าถ้าเดือนไม่บวชนี่ การที่ด่าทอผู้อื่นนี่อุลามะในมัซฮับชาฟียะห์มีความเห็นขัดแย้งแตกต่างคีลับกัน3กลุ่มกลุ่มที่หนึ่งพี่น้องยึดถือว่า ผู้ที่เริ่มด่าผู้อื่นก่อนนั้นไอ้นี่ฮารัมไม่มีการตัฟซีรอธิบายใดๆทั้งสิ้น คนเริ่มด่าเพื่อนพี่น้อง คนเริ่มด่าเพื่อนนี่ ไอ้นี่ฮารัมไม่ฟังว่าไม่มีการตัฟซีรใดๆทั้งสิ้นเพราะเป็นการสร้างความอีซะลิลอีซะสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจกับผู้อื่น นี่อุลามะกลุ่มที่หนึ่งพี่น้อง ผู้ที่ด่าเพื่อนไอ้นี่ฮารัม นะ ถึงคนที่ถูกด่านี่ คนที่ถูกด่านี่ ถ้าว่าด่าลบล่ะ ว่าพรือมั้ง นะถ้าหากว่าเขาด่าลบพี่น้อง มีการพิจารณาว่า หากผู้ถูกด่านั้นได้รับความเจ็บช้ำน้ำใจด้วยดังนั้นการด่าลบนี่ก็ถือว่าฮาราม อุลามะกลุ่มที่หนึ่งบอกว่าถ้าเราไปด่าเพื่อนลบนี้การด่าลบของเราเพื่อนก็เจ็บช้ำน้ำใจเหมือนกับที่เพื่อนด่าเรา ไอ้นี่เราด่าลบถือว่าฮาราม นะแต่ถ้าหากเราด่านี่เพื่อนเขาไม่เจ็บช้ำน้ำใจคนที่เราด่านั้นเราด่าไม่เจ็บ ถ้าเป็นมีดแม่ฟังว่าไม่คมมึงจ้ะ ก็แสดงว่ามักรุฮ์ นะ ถ้าเราไปด่าลบเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับอุลามะกลุ่มที่หนึ่งยึดถือว่า ไปด่าผู้อื่นคนที่เริ่มด่าไอ้นี่ฮาราม และผู้ที่ถูกด่า ถ้าด่าลบโดยที่สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจด้วยให้กับผู้อื่น ให้กับผู้ที่ด่านั้นไอ้นี่ฮาราม แต่ถ้าหากว่าด่าลบไปโดยไม่เจ็บไม่ช้ำ นะพอค่ายๆน้อยๆไอ้นี่ถือว่ามักรุฮ์ นะนี่คือทัศนะกลุ่มที่หนึ่งของอุลามะ เอากลุ่มที่สองพี่น้องครับ กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองยึดถือว่าให้พิจารณาสำนวนในการด่าทอ นะให้พิจารณาสำนวน คือถ้าหากว่าไม่มีในคุณลักษณะของมนุษย์ เราไปด่าเพื่อนนี้ไม่มีสำนวนนี้นี่ก็คือเป็นสำนวนที่ว่า ไม่เกิดขึ้นในตัวของมนุษย์เลยนี่นะการด่าโทษดังกล่าวถือว่าฮารัมพี่น้อง นะไม่ว่าผู้เริ่มด่าหรือผู้ที่ด่าลบก็ไม่ว่า แต่ถ้าหากว่าสำนวนนั้นเป็นสำนวนที่ว่าคุณลักษณะที่มีอยู่ที่มนุษย์อยู่แล้วเช่นเหมือนโบโดมันก็โง่ปะนี้โบปะนี้โบนี่คือมันมีคุณลักษณะของมนุษย์อยู่ เนี่ย หรือว่าไอ้โชปะนี่ฮะไปด่าเพื่อนไอ้โชชน ถึงโชนี่ มันก็มีอยู่ในสิฟัตของมนุษย์อยู่แล้ว ไอ้นี้พี่น้องถ้าเราใช้สำนวนปนีนี่หนึ่งหากว่าเกิดความเจ็บช้ำน้ำใจ ถือว่าฮารัมทั้งผู้เริ่มด่าและผู้ที่ด่าลบ สองหากไม่เกิดความเจ็บช้ำน้ำใจก็ถือว่าไม่ฮารัม นี่อุลามะกลุ่มที่สองพี่น้องครับ อุลามะกลุ่มที่สามยึดถือว่า ผู้ที่เริ่มด่าทอผู้อื่นนั้นฮารัม และผู้ที่ด่าลบนี่มักรุฮ์ อันนี้ไม่พิจารณาเลยอุลามะกลุ่มที่สาม เคยเริ่มด่าโกนฮารัม พอเพื่อนด่าเราปั๊บเราถึงด่าลบไอ้นี้ มักรุฮ์
กลุ่มที่สาม
นะกลุ่มที่สาม นะยาวาสฮารุตก็สิงก็จริงแต่สระตอมักรุฮ์ ทั้งหมดทั้งมวลนี้พี่น้องครับก็คือ การด่าทออื่นจากเดือน รอมฎอน แต่อันนึงการด่าทอในเดือนรอมฎอนนี้บางอย่างฮุกมก็คือ มักรุฮ์ แต่มักรุฮ์ตรงนี้พี่น้องผมย้ำกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งเลยแล้วว่า ไม่ใช่ตัวด่ามันมักรุฮ์นั่นมันฮารัมอยู่แล้ว ถึงไม่ว่าจะด่าในเดือนบวชหรือนอกเดือนบวชมันฮารัมอยู่แล้ว แต่พอในเดือนบวชในเดือนรอมฎอนนี้ คือหมายความว่าที่เขามองว่ามักรุฮ์ไปด่าทอนี่มักรุฮ์ เนื่องจากว่าพิจารณาถึงเดือนบวชถึงการถือบวช แต่จริงๆแล้วเกณฑ์แท้แล้วนี้การด่าทอมันก็ฮารัมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องด่าในเดือนบวชแสดงว่าได้รับสองกรณีสองฮุกมซ้อนอยู่ด่าผู้อื่นในเดือนบวชหนึ่งฮารัม มองถึงมินให้สู่ซาติฮีมองถึงตัวตนสัตว์ของการด่าทอคือฮารัมอยู่แล้วสอง มักรุฮ์
มักรุฮ์ใน
เนื่องจากเราปฏิบัติการถือบวชและไปด่าผู้อื่น เป็นการปฏิบัติไม่เหมาะสมกับคุณลักษณะผู้ถือศีล ผู้ถือศีลอดผู้ถือบวช นี่ก็คือ ฮุกมที่นี้ก็คือการด่าทอ นะซึ่งทั้งหมดนี้พี่น้องไปเล่ได้ในกีตาบอัตตะฮรีดนะก็คืออัชชารกอวีอัตตะฮรีดนะเล่มที่หนึ่งนะที่443พี่น้องนะ443ซึ่งกาบอกถึงคำนิยามของกาวาซับบูนะการด่านี่วาฮุวะอัชชัตตมูนั้นวัสซับบุชัตตมูและซับบุบิมะนันวาฮิเดนบิมะนวะฮิด วาฮุวะมะโนดาพี่น้องคือมูชาฟะฮะตุลกอยริบิมายักรอฮู นะมูชาฟะฮะตุลกอยรมูชาฟะฮ์เนี่ย การด่ากับปากนี่ด่าผู้อื่นนี่พูดคุยผู้อื่น นะบิมายักรอฮูในสิ่งที่เขาเกลียดผู้อื่นเกลียดนะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการด่า เพราะฉะนั้นถ้าหากเพื่อนมาด่าเราล่ะบางชาให้เราทำหรือ สุนนะห์นบี นบีว่าอัสซิยามูจุนนะตุนนะการถือบวชเป็นเกราะป้องกันฟะอิซากานาอาฮะดุกุมซออิมัน นะ ฟะลายัรฟุสติวานี่นะเมื่อหนึ่งมาใดคนใดคนหนึ่งจากพอฐานถือบวชนี่ นะอย่าทำการยีโมอย่าทำการ สิ่งที่นะบอดอสิ่งที่ไม่เหมาะสม นะฟะอินิมรออุนกอตะละฮูเอาชาตามะฮูฟันยะกุนอินนีซออิมุนอินนีซออิมุนเนี่ย นะเหมือนที่พี่น้องได้ยึดถือและเข้าใจอยู่นั่นแหละบางใช่ว่าถ้าเพื่อนมาด่าเรานี่
อืม
การเราตอบเลยนะว่าอินนีซออิมุนอินนีซออิมุนแท้จริงแล้วฉันเป็นผู้ถือบวชแท้จริงแล้วฉันเป็นผู้ถือบวชนะพูดให้ดังเลย นะสองทีก็ได้อิหมัมนาวีว่าสามทีก็ได้แล้วแต่ อันนี้คือ มักรุห์ประการที่หนึ่งซึ่งเรื่องทั้งหมดเรื่องการด่านี่พี่น้องกลับไปเล่ได้ในกิตาบอัชชารกอวีอัลตะฮรีดเล่มที่1หน้าที่443เนี่ย จาก10ข้อนั้นมึงใช้มักรุห์ข้อที่1แหละ
ข้อที่หนึ่ง
ครับเลยครับประเด็นถัดมานี่รายการมักรุห์นั้นทั้งหมด10ประการเนาะมึงใช้แต่ผมเล้งมา1ประการพี่น้องยังเหลืออีก9เลย
ที่เบอร์นะ
แต่ว่าสลับกับคำถามของพี่น้องในนี้
ต่อ อ่า ต่อข้อที่สองบ่เพราะว่าผมเลยคำถามเยอะเลยเดี๋ยวผมจะตอบตามแต่ว่าเขาส่งกันมาหมดนะใครส่งมาก่อนถามมาก่อนเราก็ตอบให้ก่อนนะ
ข้อที่ 2 ครับ ครับ
โอเคครับผม
เอาประเด็นที่2พี่น้องครับก็คือ รายการมักรุห์ข้อที่2นี่ก็คือลาชาในการเกบวช นี่ ลาชามั้งใช่
อืม
เพราะนบีรณรงค์ให้รีบเร่งในการเกบวช
อืม
ลาตะซาลุอุมมะตีบิค็อยริมมาอัจญาลุลฟิตรอ เนี่ยนบีว่า อุมมัตของฉันนี่นะอยู่ในความดีงามตลอดไปตราบใดที่เขารีบเร่งในการ เปิดบวชในการเกบวชเนี่ยนบีรณรงค์พี่น้องครับว่าให้รีบเร่งในการเกบวช แต่ขณะเดียวกันเรามาล่าช้าในการเกบวชนี่ เช่ที่เลยอยู่
อืม
คนเกว่าที่เลยอยู่พี่น้องอันนี้ถือว่า มักรุห์นะมักรุห์พี่น้อง แต่หากว่าเขาล่าช้าโดย มีความ จำเป็นล่ะ พี่น้องกับล่าช้าเนื่องจากมีเหตุความจำเป็น หนึ่งเช่นสาเหตุที่เขาล่าช้าเพราะไม่มีสิ่งที่จะเก็บบวชเนี่ย อาหารไม่ที่พี่น้องหาไม่ได้ที่ บางทีวันนั้นไม่มีอาหารได้กินเลยป่ะนี้ ลงกระเชษสักอีกกว่าจะได้อาหาร อันนี้คือไม่มักรุห์พี่น้อง สาเหตุที่เชล่าช้า สองพี่น้อง หน้าสองนี่หรือว่าเราคอยบุคคลกลุ่มหนึ่งจะมาถึงเพื่อจะมาแก้บวชพร้อมกับเรา ยังมันจะเกิดทุกมาแล้วเรียงครบไหมเลย ที่6 27เลยครบไหมที่6นี่ที่6แต่ได้เลยมั้งนี่30
30 32 32ครับผม
เอา 32ถึงเวลาแล้วอีเพื่อนว่าเดียวเดียวเดียวนี่ถึงหัวโค้งแล้วสามแยกเลยโรสักเดียว
อ่า
เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราคอยบุคคลกลุ่มหนึ่งที่จะมาถึงเพื่อมาแก้บวชพร้อมกับเรา เราคอยนี้นี่มักรุห์ไหมไม่มักรุห์ล่ะ
อื
นี่ใช่เราอนุโลมล่ะไม่มักรุห์
ม
น่าเราคอยได้พี่น้อง สามมัน เราคอยอาหารที่กำลังจะตุกซื้อมาให้
อืม
<coughs> นะ <coughs> ถึงเวลาแล้วแต่ว่าบูปะเนกที่ว่ายกข้าวซื้ออาหารนี่ กำลังตักอยู่เลย นะนี่ที่6 3 ช่วงเลยเนาะข้าเวลาเลยเขาบังแล้วอิ่มตัวใด
อืม
เราก็ต้องรู้ การกระทำทั้งหมดนี้พี่น้องครับถือว่า ไม่มักรุห์แต่อย่างใดนะ ไม่มักรุห์แต่อย่างใดเพราะฉะนั้นประการที่สองของรายการมักรุห์ ก็คือลาชาตะเขตในการละศีลอด
อืม
โดยที่ไม่มีเหตุจำเป็นใดๆดังที่ผมได้อธิบายมาซึ่งดังกล่าวนี้พี่น้องไปเล่ได้ในกิตาบอัชชรกอวีและตะฮรีดเล่มที่1หน้าที่443เนาะวัลลอฮุอาลัม